เอาไปที่คุณอุทัยที่ประจวบคีรีขันธ์ก่อนแล้วกันนะครับน้องเอกครับ
ค่ะ สวัสดีคุณอุทัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้ยินเอ๊ะนะคะ
เชิญเลยครับถามเรื่องใดครับ
เรื่องมลพิษนะครับโรงงานที่เขาทำอะไรอะ ใยมะพร้าวอะตีใยอะ
อืมตีใยมะพร้าวแล้วปัญหามันเป็นฝุ่นจากใยมะพร้าวหรือเสียงหรือยังไงครับ
ครับ เป็นทั้งเสียงเป็นทั้งใยเป็นทั้ง เป็นทั้งคันเป็นทั้งอะไรทั้งหมดก็คือ มันปลิวมาอยู่บ้านวันวันกวาดไม่ไหว
อื
อืม
ม
มลพิษจากโรงงาน
คุณลุงอยู่ที่บ้านเล็กที่เท่าไหร่อะครับ
บ้านผมเลขที่สี่สิบหกครับหมู่เจ็ดครับ
ตำบล
ตำบลชัยเกษมครับ
อำเภอ
อำเภอบางสะพานครับ
บางสะพานนะครับ
ประจวบครับ
เอาเราตกลงเดี๋ยวนะเราตกลงกันก่อนนะว่าจะยังไม่เอ่ยชื่อโรงงานว่าชื่ออะไรแต่เป็นโรงงานเล็กหรือใหญ่
ครับ ครับครับครับ
โรงงานเล็กหรือใหญ่
โรงงาน ใหญ่ครับ
โรงงานใหญ่เขาทำเส้นใยมะพร้าวหรือเขาทำอะไรครับ
ทำเส้นใยมะพร้าวตีใยครับกาบมะพร้าวแล้วเขาก็ไปเข้าโรงงานครับ
ตีใย เพื่อเป็นอะไรเป็นที่นอนเหรอ
คงจะส่งนอกอะไรอย่างเนี้ย
อืมนะครับ
เอาใยส่งแต่กาไอ้พวกกะพวกอะไรที่มันใช้ไม่งานไม่ได้เขาก็เอาไปปลูกต้นไม้ปลูกอะไรทำพวกปุ๋ยขายอะไรอย่างเนี้ย
อืม ตรงนั้นเป็นอยู่ในเขตอบตชัยเกษมหรือเทศบาลครับ
อืม
อบต.ชัยเกษมครับอยู่อบต.ชัยเกษมอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยครับ แล้วโรงงานที่สร้างก็เยื้องกับอบต.เลยครับ
ถนนเพชรเกษม
อืมอ๋อ
เยื้องอบต เลยแล้วอบตฝุ่นทั้งฝุ่นที่ว่าเนี่ยที่ลุงอุทัยว่าเนี่ยมันไม่ไปอยู่ที่อบตบ้างเหรอ
ครับ
หรือมันไม่พัดมันรู้ทาง
ก็มัน มันอยู่ที่ลมครับถ้าลมมันไปถึงมันก็ไปเพราะหมู่บ้านทั้งหมดที่ผมอยู่ในใกล้ๆกันนะสิบเอ็ดหลังคาเรือนครับ
มีผู้ได้รับผลกระทบ สิบเอ็ด หลังคาเรือนนะคะ
ครับเรื่องเรื่องที่ผมส่งไปเนี่ยคิดดูเขาสร้างมาสิบแปดปีแล้วอบต.คนที่สามแล้วเรื่องที่ส่งไปเวลานี้เรื่องก็ยังอยู่ที่อบต.แต่ไม่มีความคืบหน้า
ค่ะ
ผมไปมาหมดแล้วอำเภอก็ไป ดำรงธรรมก็ไปอุตสาหกรรมก็ไปจังหวัดก็ไป อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปหาผู้ว่าจังหวัดยังไม่ได้ไป
อืม ครับ
อืม เราเรียกไปมาเกือบครบทุกที่ไปร้องเรียนมาแล้ว
ซึ่งเขาเขาได้ลงพื้นที่มาแก้ไขอะไรบ้างแล้วหรือยังในที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ แก้ไขเนี่ยไม่มีบ้างแต่เขาแบบเขากั้นแบบเอาเอาสเลนไปกั้นไปอะไรพอแล้วมันก็ขาดมันก็หายไปไง
อืมก็คือว่าป้องกันกันแบบธรรมดาธรรมดาเนาะที่จะไม่ให้ฝุ่นเล็ดลอดออกมาจากโรงงานแต่ว่าไม่พยายามแก้ปัญหาที่ต้นตอ
ครับธรรมดาครับ ครับครับครับคือพอมันลอยตัวแล้วมันไปหมดอะ
อืม ใช่ใช่การตีเพราะว่ามันกาบมาไอไอเขาเรียกอะไรนะ
ใยมะพร้าว
ไอใยมะพร้าวตีเอาเส้นใยเนี่ยมันจะมีฝุ่นละอองที่จะต้อง
ใหญ่มะพร้าว ครับแล้วใยมะพร้าวเวลาเขาตีเสร็จเรียบร้อยเขามากองนะมากองไว้ที่ลานแบบนี้แล้วเขาไม่ได้ใช้คนเขี่ยนะเวลาเขาตากแดดอะเขาใช้รถ
มันฟุ้งได้นะคะ ค่ะ อ๋อใช่
คลุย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 ไปเลยทีนี้โอ้โหมันก็
อืม
มันก็ยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่ใช่ไหมคุณลุง
ใช้รถตะกุยอ่ะ
ฟุ้งซ่านไปหมดเลยครับ
อืม แต่ทีมงานต่อต่อหาท่านผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์หรือนายอำเภอบางสะพานเป็นอย่างน้อยนะเอาเบื้องต้นก่อนนะเอาเบื้องต้นก่อน
ทีนี้ผมอยากจะบอก ครับครับครับ ครับครับครับ
เอาเบื้องต้นก่อน
แต่ผมว่าผมคิดว่าเบื้องต้นเนี่ยมันมันมันไม่ได้ประโยชน์หรอก ถึงยังไงเนี่ย เพราะว่าถ้านั้นนะมันต้อง จังหวัดจังหวัดนี่มาสั่งหรือว่ามาระงับไม่ได้ว่าให้เขาเลิกนะระงับว่า
อืม
คุณต้องทำต้องอะไรให้เรียบร้อยแล้วถึงจะเปิดได้อะไรอย่างนั้น
ต้องต้องปรับแก้ก่อนต้องปรับปรุงก่อนใช่ใช่ คือถ้าผู้ว่าขยับคนเดียวเนี่ยสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมจังหวัดนายอำเภออบตเต้นหมดเลยถ้าผู้ว่าขยับอย่างเดียวเนี่ยหัวขยับเนี่ยทุกอย่างองคาพยพเคลื่อนหมดเลยอะครับ แต่ว่าถ้าหัวไม่ขยับเนี่ยทุกอย่างมันก็ นิ่งสงบแล้วก็ใครทนได้ก็ทนลุงอุทัยทนไม่ไหวแกก็ร้องทุกข์ซึ่งเป็นความชอบธรรมเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ใช่ใช่ ใช่ ครับครับ
นี่จะบอกเลยนะถ้าเราทำธุรกิจแล้วก่อมลพิษกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกระทบต่อมนุษย์ด้วยกันเนี่ย
ครับ
นี่ถ้าต่างชาติเขารู้เนี่ยเขาก็ไม่สั่งซื้อสินค้านะบอกให้นะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันต้อง
มีข้อจำกัดต่างๆ
ใช่ผมคิดว่าระบบพวกนี้นะครับ ต่อไปเนี้ย อุตสาหกรรมนะครับหรือว่าการส่งออกอะไรทั้งหลายเหล่านี้มันจะต้องสามารถตรวจสอบได้ว่าเหมือนเราจับปลาไปขายยุโรปอ่ะ
ครับครับ
ค่ะ
จริงไหม
ใช่
คุณไปลากปลามาจากไหนมะม่วงลูกนี้มาจากต้นไหนสวนไหนมาทำลายสิ่งแวดล้อมไหม
วิธีการ ลากปลามาจากไหนมาเท่าไหร่วิธีการที่คุณเอาคนไปจับน่ะคนเหล่านี้มันถูกทารุณกรรมหรือเปล่า
อืม ใช้แรงงานเถื่อนไหมผิดกฎหมายไหมใช
แม้แต่มะพร้าวก็ยังไม่ถือ่
ใช่ ทีมงานเดี๋ยวประสานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะเดี๋ยวผมจะรอ
ครับ
แล้วก็คุณลุงอุทัยเดี๋ยวตามเรื่องให้ตามเรื่องตามเรื่องให้นะช่วยกันตรวจสอบหาทางออกบอกทางแก้นะสวัสดีครับลุง
ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ครับ ครับเอาเอาเอาที่ใหญ่ให้ได้เลยแล้วครับ
อ่าเข้าใจครับผมเข้าใจแล้วว่าอบตคงช่วยอะไรไม่ได้อะครับเพราะว่าเขาเล็กเกินไปที่จะไปจัดการนะ
ครับครับ ยิ่งยิ่ง อุตสาหกรรมเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอุดมันตัวหน้าอยู่แล้วอะ
<laughs>
คุณคุณลุงแปลซะ
โอ้แม่ลุงอุทัยเนี่ย พูดให้เห็นภาพเลยว่าอุดอยู่ข้างหน้านะอืมพออุดทุกอย่างก็หยุดหมดเลยอุด
แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยเขา
แต่ว่า
นะ
ไม่เพื่อนบ้านเนี่ย
เขาก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบในการดูแล
อืม
เพื่อนบ้านนี่ก็สนับสนุนเลยบอกว่าถ้าคุณจะไปร้องมึงไปร้องเรียนนะ
เอา เอาละลุง ลุงลุง เอออะไรเพื่อนบ้านยุลุงอะ
มึงไม่ต้องไปบอกก็แล้วว่าเอาที่ใหญ่ไปเลย
อืม
<laughs> เอาได้ครับลุงครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานผมคุณกสินประสานท่านผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์ท่านขยับแล้วก็เดี๋ยวสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมจังหวัดจะอุดหรือไม่อุดก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวจะได้ลงไปดู
ครับครับ ครับ ครับ
นะสวัสดีครับลุงครับ
มาง่ายที่สุดเลย สายใต้นี่วิ่งผ่านหน้าอบตแล้วก็โรงงานอยู่เยื้องกันนั่นแหละ
เออเอาเอาละได้ได้ข้อมูลแล้วครับลุงครับเข้าใจปัญหาความทุกข์ของลุงแล้วนะเข้าใจแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ